คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้เป็นคนที่ใช่หรือยัง ขอให้คุณตั้งจิตทำสมาธิ แล้วเลือกไพ่ในใจมา1ใบ เลขที่คุณชอบที่สุด ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แล้วไปฟังคำทำนายกันค่ะ ถ้าคุณเลือกไพ่หมายเลข1ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจต้องใช้ความพยายาม เพราะเขาเป็นคนที่รักอิสระชอบอยู่อย่างสันโดษ และพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ทั้งเรื่องเงินทองความสุขและความมั่นคง จึงไม่ง่ายที่จะให้ใครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ถ้าคุณเลือกไพ่หมายเลข2คุณกำลังเจอคนที่ใช่ เขาคือเนื้อคู่ที่แท้จริง ความสัมพันธ์นี้เป็นทั้งคู่รัก คู่หู และคู่มิตร เข้าใจกันได้อย่างลึกซึ้ง หากมีปัญหากันก็มีเกณฑ์กลับมาคืนดีกัน และเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้อย่างมั่นคง แต่ถ้าคุณเลือกไพ่หมายเลข3คำตอบคือยังไม่ใช่ เพราะเขายังรักที่จะอยู่กับตัวเอง ชอบใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษาหรือฝึกสมาธิ เขาอาจยังไม่พร้อมกับการมีคู่ครองในตอนนี้ เพื่อนเพื่อนเลือกได้หมายเลขไหน ตรงใจกันบ้างหรือเปล่า ลองมาแชร์กันดูนะคะ